ท่านผู้ฟังรับฟังรายการรู้รักสามัคคีทำความดีเพื่อแผ่นดินอยู่นะครับและช่วงนี้เราจะมาสนทนากับคุณสุรพลโอภาสเสถียรผู้จัดการใหญ่บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัดหรือเครดิตบูโรสวัสดีครับคุณสุรพลครับ
สวัสดีครับคุณวรเชษฐ์ครับวันนี้ช่วงเวลานี้ก่อนที่เราจะเข้าเทศกาลสงกรานต์นะครับแบบใหม่นะครับ
ครับ
แบบที่เราจะต้องอยู่ห่างๆกันตามที่ท่านนายกแนะนำเนี่ยนะครับ ก็อยากจะเรียนว่า มันเป็นสภาพที่ยังไม่ปกตินะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปดูเมื่อปีที่แล้วที่เราต้องเลื่อนสงกรานต์ออกไปเนี่ย ก็ต้องยอมรับความจริงว่าในปีนี้เนี่ย สถานการณ์เนี่ยคล้ายกันนะครับแล้วก็มีการรุนแรงระดับหนึ่งนะครับ ดังนั้น ท่านที่ตระเตรียมจะเดินทางไปในต่างจังหวัด ท่านที่ตระเตรียมจะเดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือกลับบ้าน เราคงไม่สามารถที่จะนะครับเฉลิมฉลองหรือลื่นเริง นะครับได้อย่างที่เราคิดอย่างที่เราอยากจะเป็น โดยเฉพาะเนี่ย การที่เราเรียกว่าการดื่มสุราหรือการ มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งอันนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ทำให้เกิดความเสี่ยงนะครับแล้วจะอาจจะทำให้เราต้องมาเสียใจกันภายหลังนะครับ นอกเหนือจากที่เราจะต้องระมัดระวังในเรื่องการเดินทางเรื่องอุบัติเหตุแล้วเนี่ย ในขณะนี้นะครับการจะไปพบกับใครต่อใครเนี่ย หรือว่าร่วมชุมนุมกันในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยอยากจะเรียนว่า มันเป็นความท้าทาย ในวินัยของคนไทยนะครับ แล้วมันก็เป็นความท้าทายในสิ่งที่ใครต่อใครชอบบอกว่า เป็นคนไทยแล้วก็ทำอะไรตามใจคือไทยแท้เนี่ยนะครับ ผลของมันเนี่ยมันจะรุนแรงขึ้นถ้าเรายังเป็นไปอย่างที่เขาว่านะครับ เราต้องยอมรับข้อจริงว่าเวลานี้ครับคุณวรเชษฐ์ เราไม่สามารถที่จะปิดเมืองนะครับหรือปิดบ้านปิดเมืองได้
ครับ
นะครับเพราะว่า ผลกระทบเนี่ยมันสูงมาก นะครับอย่างที่เราเห็นกันอยู่ใช่ไหมครับ คนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เนี่ยต้องหยุดทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจรายได้ไม่มีนะครับมันก็จะเป็นความเสี่ยงอีกแบบหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยอยากจะเรียนว่ามันเป็นความท้าทาย นะครับกับ เรื่องวินัย ทางสาธารณสุขซึ่งคุณหมอก็ได้ย้ำเตือนแล้วเตือนอีกนะครับ มันทำแค่3เรื่องนะครับอยู่ห่างๆล้างมือ ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ใส่หน้ากาก นะครับมันไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายที่ทำให้เราจะต้องไปปีนเขาหรือต้องไปยกของหนักอะไรเลยนะครับ มันเป็นสิ่งที่เราเคยทำได้และเราก็เป็นประเทศต้นๆที่เคยทำได้ นะครับครั้งนี้นะครับการแพร่ระบาดรอบใหม่ ซึ่งมาจากสายพันธุ์ที่คุณหมอยงก็พูดถึงว่าแพร่ระบาดได้เร็วกว่า 1.7 เท่าเนี่ย เรากำลังเผชิญความท้าทายนะครับในเรื่องนี้ และผมเข้าใจว่าทางสบคเนี่ย เดี๋ยวท่านคงจะออกมาตรการที่อาจจะต้องมี การกระทบหรือมีความเข้มข้นในบางจุดนะครับอย่างน้อยที่สุดเรื่องที่จะเฉลิมฉลองกันข้ามวันข้ามคืนเนี่ย นะครับโดยที่ไม่มีข้อจำกัดเนี่ยคงไม่ใช่ ก็อยากให้ทุกคนต้องเข้าใจว่า โรคระบาดยังอยู่ นะครับ วัคซีนต้องฉีดนะครับหน้ากากต้องใส่ นะครับแอลกอฮอล์ล้างมือต้องทำ นะครับและเหนือสิ่งอื่นใดยากที่สุดคือการต้องอยู่ห่างๆกันในเทศกาล ซึ่ง วัฒนธรรมของเราคือการเทศกาลของการมารวมตัวกัน แต่เงื่อนไขมันคือต้องอยู่ห่างๆกัน นะครับอันนี้เป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่นะครับในช่วงเวลา ที่เรากำลังจะเข้าสู่ไอ้สงกรานต์ที่ว่านี้ครับผม
ครับ
ครับ
จริงๆแล้วไม่ต้องให้ใครมาบังคับนะครับสามารถที่จะทำได้ตัวเองเพราะว่าเราเคยทำกันมาแล้วไม่ยากเกินไปที่คนไทยเราจะร่วมแรงร่วมใจกันอีกครั้งนะครับฮะ
มันเป็นสิ่งจำเป็นแล้ววันนี้นะครับเราลองนึกภาพว่าถ้าเราไม่ระวังตัว
ครับ
แล้วเราทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือเนี่ยท่านล้มป่วยลงเนี่ย ไอ้บาปเคราะห์ตรงนี้มันจะทำให้เรามานั่งนึกเสียใจในวันหลังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงเรียนว่า ท่านไหนที่จะลดการเดินทางได้ลด ท่านไหนที่คิดว่าจะตั้งโต๊ะฉลองกันชวนพรรคพวกเพื่อนฝูงกันมาเยอะๆงด นะครับ เราลองอยู่กับสิ่งที่เรียกว่าเรียบง่ายตามแนวทางของพระพุทธศาสนาได้ไหม นะครับ การเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ไม่จำเป็นจะต้องเอิกเกริกหรือว่าทำให้มันวุ่นวายนะครับโดยเฉพาะ บรรดาเจ้าพิธีทั้งหลายเนี่ยนะครับ ลดละวางลดละเลิกในสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ยผมว่าเรามันก็จะมีความสวยงามอีกแบบหนึ่งในเทศกาลสงกรานต์ที่เรากำลังจะเจอวิถีใหม่
ครับ
นะครับ ครับผม
ครับวันนี้ขอบคุณมากครับคุณสุรพลครับ
ครับยินดีครับยินดีครับ
สวัสดีครับ คุณสุรพลโอภาสเสถียรผู้จัดการใหญ่บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัดหรือเครดิตบูโรครับ